โดนผีอำเอ้ย เฮ้ยทำไมทำไมพี่ถึงทำไมพี่ถึงพิมพ์มาแบบนี้อ่ะ พี่อันนี้เป็นตอนที่หนูอ่ะกลับมาจากเชียงใหม่ หนูเล่าไปยังที่หนูโดนผีอำอ่ะผีอำหรืออ๋อพี่โอ้โหไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้หนูเล่าประสบการณ์ตอนที่หนูอ่ะไปต่อขนตาแต่ว่าคนเพิ่งเข้ามาคิดว่าหนูผีอำปะโถถังกะละมังไปกี้ไม่ใช่ผีอำนะคะแต่ว่าหนูโดนผีอำมาจริงตอนที่หนูอ่ะนั่งรถมาจากกลับที่บ้านอ่ะกลับมาที่กรุงเทพครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนหนูโดนผีอำ เฮ้ยโอ้ my god เออทุกคนเก่งอ่ะทุกคนอ่านใจหนูได้ว่าหนูมีเรื่องนี้อ่ะ เออใช่เกือบลืมไปแล้วเนี่ย คือแบบ เป็นผีอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์แต่เดี๋ยวแบบนี่อยากเปิดเพลงหลอนๆมากเลยอ่ะ ไหนเปิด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 เฮ้ยเคสใหม่อะค่ะอวดแบบ มาเล่าใช่ไหมเป็นเรื่องที่หนูมาขอขอนั่งอีกก่อน เรื่องที่หนูจะมาเล่าสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รันม่าพอดแคสต์นะคะก็เรื่องที่หนูจะมาเล่าในวันนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า ผีอำบนรถค่ะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะพบเคยกับประสบการณ์การโดนผีอำหรือว่าเคยฟังเรื่องราวตอนมีใครโดนผีอำใช่ไหมซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะโดนผีอำเวลาเราไปนอนโรงแรมต่างที่หรือว่าบนเตียงอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากหนูเลยนะคะที่โดนอำบนรถ ตอนกลับจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ ซึ่ง เป็นการโดนผีอำครั้งที่สองในชีวิตของหนู ต้องปิดไฟด้วยโอ๊ยไกลอะไม่ไกลหรอกแต่ว่า มันมันดุกไม่ไหวแล้วอะทุกคนขออนุญาตเปิดเพลงกันเฮ้ยขอตอบ YouTube Premium ก่อน โอเคขอโอนแป๊บเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไอ้นี่ก่อนโอเคขอค่าขอคั่นไว้ก่อนนะคะขอคั่นโฆษณาก่อนนี่ทุกคนไม่ยอมต่อ I am Premium ไงเนี่ยมันเลยมีโฆษณาคั่นเลยโอ้โหทุกคนต้องไปต่อ I am Premium นะคะ เดี๋ยวมาย้อนนะ แล้วว่าตอนพี่เริ่มเกมเริ่มเริ่มเริ่มเอ้ยอะไรวะเนี่ยเริ่มเกมโอเคได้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 เท่าไหร่นะ ทุกคนต้องต่อนะคะ I am Premium ไม่งั้นทุกคนก็จะมีโฆษณาคั่นแบบนี้ละครับ ธนาคารอะไรเนี่ย แบบหนึ่งแบบหนึ่งโอ้ย แพงอ่ะ ตังหมดแล้วเนี่ยเมื่อไรจะต้นเดือน อ่ะเหลือเท่าไหร่นะในบัญชีเหลือทั้งหมดสิบหกบาทเออ จำเป็น โอเคมาค่ะก็ เล่าต่อประสบการณ์ที่หนูโดนผีอำใน ในรถใช่ไหมคือตอนนั้นอ่ะตอนที่กลับจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพอะคือของเยอะมากแล้วเหมือนเหมือนตรงขาหนูอะหนูก็วางพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เฮ้ยไหนเปิดลืมลืมเพลงเอาเพลงมา อ่ะหนูก็วางพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้บนแล้วหนูหนูก็นอนแบบ เหมือนนอนไม่ค่อยสบายมากอะทุกคนแล้วก็ คือตอนที่ขับขับแล้วหนูก็นอนไปสักพักใช่ปะ แล้วคือ เหมือนหนูอะรู้สึกว่าหนูอะตื่นแล้วแต่คือหนูอะลืมตาไม่ได้กับหนูขยับตัวไม่ได้แล้วหนูแบบ เหมือนภาพหนูไม่รู้ว่าหนูอะลืมตาเองหนูไม่รู้ว่ามันเป็นภาพในหัวหนูหรือว่าหนูลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นจริงๆคือสิ่งที่หนูเห็นอะคือ เหมือน หนูเรียงไทม์ไลน์จำไม่ค่อยได้ใช่ไหมแต่เหมือนหนูเห็นคือแม่หนูเป็นคนขับใช่ปะเหมือนหนูอะเห็นว่าแบบแม่ขับรถแบบน่ากลัวมากอะคือข้างหน้าจะเป็นรถแบบสิบล้อรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแม่ก็ขับเหมือนเหมือนกำลังจะชนอะแต่แบบ เลี้ยวอะแบบหักหักซ้ายเลี้ยวแล้วมันก็เลยไม่ชนอะแล้วหนูก็กลัวมากอะแต่ว่าหนูอะตอนนั้นหนูรู้ตัวเองแล้วว่าหนูอะกำลังเหมือนแบบผีอำแบบหนูขยับไม่ได้แล้วหนูก็แบบเฮ้ยทำไมแม่ขับรถน่ากลัวขนาดเนี้ยแบบมันขยับไม่ได้เลยอะแล้วหนูก็เห็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็เห็นเป็นภาพ เหมือนว่าเออแม่ขับรถน่ากลัวมากหนูก็โอ๊ยตายแล้วในใจคือกลัวมากแล้วหนูก็พยายามอย่างมากที่จะขยับตัวแบบแต่คือมันเหมือนมือมันแบบมันมันไม่ไปจริงๆอะแต่ในหัวคือแบบเราอยากจะยกมือขึ้นมามากหรือเราจะขยับขยับตัวมากอะแล้วก็เหมือนหนูก็พยายามแบบคือมันเหนื่อยมากทุกคนคือหนูพยายามที่จะ ขยับมือขวาจำได้เลยแล้วหนูก็เหมือนแบบเหมือนหนูขยับหนูก็รู้สึกก็เหมือนแบบเหมือนหนูต้านแรงอะคือเหมือนหนูต้านแรงอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนที่หนูจะพยายามที่จะขยับขึ้นมาแล้วหนูก็ข้างหลังหัวหนูมันเป็นเบาะใช่ไหมมันเป็นที่พิงหัว อันนั้นที่พิงหัวบนรถแล้วหนูก็แบบพยายามที่จะแบบว่าต้านแรงหนูอะแล้วก็ไปจับข้างหลังอย่างเงี้ยแบบช่วยแบบเหมือนหนูจะขอความช่วยเหลือแบบช่วยเหลือเพราะว่าข้างหลังหนูมีลุงหนูนั่งอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้หนูก็แบบแต่คือแบบมันก็คือมันทำได้แค่เหมือนจับอะหนูก็เข้าใจว่าเขาอาจจะคิดว่าหนูจับเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วพอเหมือนช่วงที่เหมือนน่าจะเป็นเฟสที่กำลังจะใกล้ตื่นจริงๆแล้วอะแล้วเหมือนมันน่าจะเป็นหนูไม่ได้หนูน่าจะนะไม่ได้ลืมตาขึ้นมาจริงๆแต่น่าจะเป็นภาพตอนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นที่อาจจะเป็นภาพในฝันๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ แบบหนูก็เหมือนเหมือนหนูอะแบบมันเป็นภาพแบบ เหมือนเปิดปิดเปิดปิดอะแต่มันเป็นภาพเหมือนตัวอักษรหรือตัวเลขหนูไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรหนูจำไม่ค่อยได้แล้วเป็นสัญลักษณ์หรือตัวอักษรหรือตัวเลขไม่รู้เป็น เหมือนหนูอะที่จริงหนูนอนอยู่อย่างนี้ใช่ปะเอ้ยหนูนั่งบนรถอยู่แบบ แบบอย่างนี้ใช่ไหมแต่เหมือนในภาพที่หนูเห็นเหมือนหนูอะ นั่งแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปข้างบนอะแล้วเหมือนมันก็เป็นภาพติดติดดับๆเป็นสัญลักษณ์หรือไม่ก็ตัวอักษรหรือตัวเลขอยู่ข้างบน รถอะทุกคน อยู่ข้างบนเพดานรถตรงที่หนูนั่งอยู่อะแต่คือหนูไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไรหรือว่ามันเป็นตัวอักษรอะไรอะแต่จำได้ว่ามันเป็นเป็นพวกนั้นอะเหมือนแล้วมันเป็นตัวอักษรแบบสลับสลับกันไปมาแล้วหนูก็แบบ what the อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วหนูก็พยายามที่จะแบบตื่นมากพยายามที่จะแบบตื่นได้แล้วแบบลืมตาพยายามที่จะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็แบบ โอเคลืมตาขึ้นมาออกมาได้จริงๆอะ อ่ะหนูก็แบบเฮ้ยแบบเมื่อกี้เราแบบผีอำบนรถหรอแบบมันน่ากลัวมากแล้วหนูก็ได้ถามแม่แล้วหนูก็ถามแม่ว่าเมื่อกี้แบบจะได้ขับรถจะแบบไปชนขับรถตามหลังสิบล้อเหมือนจะชนสิบล้อหรือเปล่าแม่ก็บอกเอ้ยไม่ใช่แบบไม่ได้ขับอย่างนั้นหนูก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นภาพใน ใน เออสิ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นตอนผีอำอ่ะแล้วหนูก็โอ้โหน่ากลัวมากแล้วเสร็จหนูก็เลย search เลยในเน็ตว่าแบบอาการแบบนี้อ่ะผีอำบนรถนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็บอกว่าบางทีมันเกิดได้จากการที่เหมือนเรานอนในที่แคบแล้วหนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเกิดจากอันนั้นแหละว่านอนในที่แคบ อืมประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากเชียงใหม่กับ กรุงเทพ ซึ่งแบบเป็นครั้งแรกที่ผีอำบนรถอ่ะคือมัน Amazing มากน่ากลัวอยู่นะเธอโอ้ใช่มันน่ากลัวมากแต่ว่าสำหรับหนูหนูถามว่าหนูกลัวไหมคือหนูไม่ได้กลัวขนาดนั้นเพราะหนูเข้าใจว่ามันเป็น มันเป็นอาการทางร่างกายที่มันเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยแบบมันก็มีความอุ้ยคุณสำหรับแท่งไฟนะคะ มันมันเป็นอาการทางวิทยาศาสตร์ที่มันแบบว่าอธิบายได้เลยก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้อะไรอย่างงี้ แต่แค่แบบแต่แค่เสียดายเรื่องนึงอ่ะหนูเล่าไปทุกคนจะหาว่าหนูบ้าปะ หนูหาหนูทุกคนจะหาว่าหนูบ้าแน่นอนหนูไม่พูดแล้วกันเรื่องเนี้ยเพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้ถูกยอมรับในวงกว้างแต่หนูก็แอบแอบอยากลองนิดหน่อย เอาคนเราของขวัญทุกอันที่มีคนส่งมาตอนที่หนูเล่า เกิดนานยังนะเกิดช่วงก่อนที่จะลงมากรุงเทพหนูลงมากรุงเทพช่วงไหนไม่รู้อะไม่แน่ใจอะ ช่วงหลังแถวแถวอ๋อแถวแถวหลังงาน หลังงานแฟนมิตหนูนิดนึงหลังงานแฟนมิตหนูนิดนึงอ่ะอืมช่วงนั้นแหละแล้วหนูก็ลืมมันไปแล้วเนี่ยแต่ว่าครั้งแรกที่หนูผีอำเลยอ่ะอันนี้เป็นครั้งที่สองที่หนูผีอำใช่ไหมแต่ว่าครั้งแรกที่หนูผีอำอ่ะมันคือตอนที่ ตอนที่หนูนอนอยู่ที่บ้านตัวเองซึ่งไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นถึงผีอำแต่ว่าตอนนั้นอ่ะน่ากลัวกว่าคือเห็นเป็นคนเลยว่ามีคนนั่งอยู่ตรงปลายเท้า หรือจำไม่ได้ว่าอะไรนะคือฝันหรือผีอำแต่จำได้ว่าเคยผีอำนะครั้งหนึ่งแต่จำไม่ค่อยได้แล้วว่าผีอำตอนนั้นอะเป็นยังไงเหมือนแบบแค่ตื่นมาแล้วขยับตัวไม่ได้แล้วเหมือนเห็นอะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรคือแบบเออก็ไม่ได้อยากจำอะไรเงี้ย